สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
พบกับคุณครูเบนค่ะ
คุณครูเอค่ะ
ครูอ้อมค่ะ
พบกับคุณครูทั้ง 3 คนได้ในกิจกรรม Art for Kids ค่ะ
สัปดาห์นี้ศิลปะจากงานกระดาษของเรายังคงมีความสนุกให้กับเด็กๆเหมือนเดิมนะคะ และสัปดาห์นี้จะพบกับปลาดุกดิกนะคะ เราไปดูอุปกรณ์กันเลยดีกว่าค่ะ 1. กระดาษ A4 2. กระดาษสีต่างๆนะคะ 3. ปากกาเมจิสีดำ 4. กาวและกรรไกรนะคะ เด็กๆไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ
เด็กๆเตรียมอุปกรณ์กันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ นำกระดาษ A4 มาพับเป็นสามเหลี่ยม แล้วตัดส่วนที่เกินออกไป เมื่อกางออกมาจะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ พับมุมกระดาษสองข้างเข้ามาตรงกึ่งกลางเส้นนะคะ จากนั้นกางกระดาษออก แล้วพับกระดาษทบมาครึ่งแผ่น แล้วตัดเป็นแฉกจนถึงรอยเส้นที่พับไว้ ส่วนความกว้างประมาณ 1 เซนนะคะ ตัดแบบนี้จนถึงปลายกระดาษนะคะ เมื่อตัดกระดาษเรียบร้อยแล้ว ทากาวบริเวณริมกระดาษข้างใดข้างหนึ่ง แล้วนำกระดาษอีกด้านติดประกบลงไปนะคะ ทากาวเสร็จแล้วจะได้เป็นรูปทรงแบบนี้นะคะ ตัดกระดาษส่วนหัวให้โค้งเล็กน้อย เพื่อทำเป็นหัวปลาค่ะ ต่อไปเป็นส่วนของปากใช้กระดาษส่วนที่เหลือตัดเป็นรูปตัวยู และตัดกระดาษสีเป็นรูปตัวยูเช่นกัน แต่ขนาดเล็กกว่าชิ้นแรกเล็กน้อยนะคะ จากนั้นนำกระดาษ2ชิ้นมาทากาวประกบติดกันได้เลยค่ะ นำชิ้นส่วนนี้ไปติดตรงปากด้านล่างของตัวปลานะคะ ตัดกระดาษสีเป็นรูปตัวยูขนาดเล็กจำนวน2ชิ้นเพื่อทำครีบแล้วติดด้านข้าง ตัดกระดาษเป็นรูปหัวใจนำไปติดตรงส่วนหาง จะได้แบบนี้ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายใช้ปากกาเมจิกสีดำวาดตาให้ปลาดุกดิกด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ปลาดุกดิกของเราน่ารักไหมคะ เด็กๆสามารถตกแต่งปลาให้สวยงามเพิ่มเติมได้นะคะ และเมื่อเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปและส่งคลิปมาให้คุณครูชมกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ